วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่กันอีกเช่นเคยนะครับพี่นะมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับวันนี้ผมก็มีปฏิทินนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับปีหกแปดนะพี่นะซึ่งฉบับนี้นะครับในปีหกแปดครับเป็นฉากนั่งกระดานครับแล้วก็บานนี้สวยมากนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ครับที่ทำได้สวยเลยนะครับพี่นะนั่งกระดานนะครับปฏิทินหลวงพ่อกวยปีหกแปดออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับวันนี้ผมก็ไปต่อแถวนะครับบูชานะครับมาจากวัดนะพี่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูครับดังรูปเลยนะครับเปิดให้นะพี่นะฉบับละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับห่อกระบอกจัดส่งแบบนี้อย่างดีเลยนะพี่นะอ่าห่อกระบอกปฏิทินส่งอย่างดีเลยนะครับอ่าแบบนี้ครับไม่ยับแน่นอนนะครับอ่ารายการต่อมานะครับมาที่ตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับวันนี้ได้เข้ามาหนึ่งดอกนะพี่นะตะกรุดปืนแตกนะครับสุดยอดประสบการณ์นะพี่นะตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอศิษย์ผู้สืบสายวิชาตำรับตำรานะครับหลวงพ่อกวยครับวันนี้ก็ได้มาหนึ่งดอกนะพี่นะตะกรุดปืนแตกนะครับดอกนี้ครับทางด้านเมตตาคงกระพันดีนักแลนะครับตะกรุดปืนแตกหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับมีหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับเอาไปดอกละเจ็ดร้อยนะครับดอกละเจ็ดร้อยบาทครับมาพร้อมใบฝอยเดิมๆจากวัดเลยนะครับ รายการต่อมาครับตะกรุดปืนแตกไปแล้วครับต่อมามาที่สีผึ้งนะครับสีผึ้งนะครับมหาเสน่ห์นะครับโชคลาภต่างๆครับของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะพี่นะด้านหลังครับมีอักขระนะครับภาษานะครับยันนะพี่นะท่องก่อนใช้นะครับอักขระยันครอบจักรวาลเลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะของหลวงพ่อเกาะนะครับด้านหลังก็มีใบพระคาถาให้ด้วยนะครับมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับสีผึ้งนะครับทางด้านเมตตาคงกระพันค้าขายดีนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับศิษย์ผู้สืบสายหลวงพ่อกวยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับสีผึ้งนะครับ แบ่งให้นะครับแบ่งให้กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะราคาบวกบางๆให้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีทั้งหมดนะครับห้าตลับนะพี่นะมีมาแบ่งปันห้าตลับครับแบ่งปันในช่วงปีใหม่นะพี่นะราคาโปรโมชั่นให้เลยนะครับรายการต่อมาครับมาที่เม็ดกระดุมนะครับเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรุ่นสิทธิ์มีหลักครับพี่รุ่นล่าสุดที่ออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยเม็ดนี้นะครับอ่าก็ถือว่าให้เด็กคล้องได้นะครับอ่าเด็กคล้องได้ผู้หญิงคล้องดีนะครับอ่าด้านหลังนะครับด้านหลังครับเป็นนะครับหลังยันเถาะนะครับรุ่นสิทธิ์มีหลักปีหกเจ็ดแบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อทองเหลืองครับทองฝาบาทครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับเอาไป นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับบวกบางๆจากวัดให้เลยนะพี่นะออกจากวัดห้าสิบบาทนะครับผมบวกให้ครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทจัดส่งฟรีให้นะครับเม็ดกระดุมนะพี่นะอ่ารายการต่อมานะครับ มาที่เม็ดกระดุมอัปปาก้านะครับเม็ดกระดุมอัปปาก้านี่เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบครับบวกบางๆให้เหมือนกันนะครับเม็ดกระดุมอัปปาก้านี่ผมมีหนึ่งองค์นะพี่นะมีมาแบ่งปันหนึ่งองค์ครับส่วนทองเหลืองนะครับมีประมาณหกองค์นะครับอ่าทองเหลืองมีหกองค์นะพี่นะของหลวงพ่อกวยครับอ่าของหลวงพ่อกวยนะพี่นะอ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่สมเด็จปีห้าแปดนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับสมเด็จรุ่นนี้ครับเป็นพระสมเด็จหลังแบบเหมือนฝังพลอยเสกหลวงพ่อกวยปีห้าแปดนะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับอ่าสมเด็จหลังแบบเหมือนนะพี่นะองค์นี้นี่หายากเลยนะครับเอาไปองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสมเด็จหลังพลอยเสกนะครับอ่าหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยแบบนี้นะครับสวยนะพี่นะออกตรงโดยวัดท่านเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับอ่ารายการต่อมามาที่สติกเกอร์หน้ารถกันบ้างนะครับสติกเกอร์หน้ารถหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนะครับผมจะมีครับแปะรถยนต์แบบนี้นะครับหน้ากระจกรถยนต์หลังกระจกรถยนต์แบบนี้นะครับแล้วก็นะครับหน้ารถมอไซค์นะครับอ่าหน้ารถมอไซค์นะครับแบบนี้ก็มีนะครับเป็นฉากหลวงพ่อครับอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลนะพี่นะเอาไปนะครับแผ่นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะแผ่นละหนึ่งร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับอ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่วัตถุมงคลทันหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกกันบ้างนะครับเป็นพระปางประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสนะครับออกในนามวัดราชนัดดาปีหนึ่งห้าครับสมเด็จเนื้อผงใบลานนะพี่นะอ่าเนื้อผงใบลานเก่าหลวงพ่อกวยนะครับผงใบฝอยนะครับ อ่าหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกแบบนี้นะครับเอาไปนะครับองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ
Wow.
องค์ละหกร้อยห้าสิบครับองค์นี้เป็นของวันพฤหัสนะครับอ่าแล้วก็วันศุกร์ปางลำพึงนะครับก็หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับออกวัดราชนัดดาปีหนึ่งห้าครับพระดีปีลึกหายากแล้วนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ อ่าพระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับองค์นี้เป็นปางวันศุกร์ปางลำพึงนะครับ รายการต่อมาครับมาที่ธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อเกาะครับ อ่าเป็นธนบัตรรุ่นสร้างโบสถ์นะครับอ่าเป็นธนบัตรครับ หนึ่งพัน ล้านนะครับของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับซึ่งนะครับอ่าธนบัตรชุดนี้ครับเกี่ยวกับทางด้านโภคทรัพย์นะพี่นะก็เหน็บใส่กระเป๋านะครับสามารถเขียนชื่อตัวเองได้นะครับเจ้าของโภคทรัพย์ครับก็เกี่ยวกับทางด้านนะครับดวงดีนะครับค้าขายดีต่างๆนะครับของหลวงพ่อเกาะครับรุ่นล่าสุดปีหกเจ็ดนะพี่นะ อ่าสวยเลยครับเอาไปใบละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่นะใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับธนบัตรหลังโบสถ์นะครับ ธนบัตรขวัญถุงหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ อ่ารายการต่อมาครับมาที่พระปางลำพึงนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับวัดพระพุทธบาทสระบุรีครับเหลือสององค์แล้วนะครับพี่นะหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกนะครับอ่าหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกครับเอาไป องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ องค์ละสามร้อยบาทนะครับปีสองหนึ่งวัดพระพุทธบาทสระบุรีครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกนะพี่นะอ่าแล้วก็ต่อมานาคปกโพงามสองหนึ่งก็มีนะครับ อ่านาคปกโพงามสองหนึ่งผมจะมีพิมพ์ตื้นแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ตื้นกับพิมพ์ลึกต่างกันตรงที่นะครับถ้าพิมพ์ลึกนะครับเขาจะปั๊มได้ลึกสวยคมกว่านะครับพิมพ์ตื้นก็จะเป็นตื้นๆแบบนี้นะครับอ่าพิมพ์ตื้นเป็นรองนิยมนะครับพิมพ์ตื้นนี่แบ่งให้สามร้อยนะครับแล้วก็พิมพ์ลึกสี่ร้อยนะพี่นะโพงามสองหนึ่งหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านได้มอบมวลสารให้ด้วยนะครับวัดโพงามปีสองหนึ่งนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดโพงามนะพี่นะ รุ่นนี้สวยเลยครับพิมพ์ลึกนี่ก็หายากครับส่วนมากก็ไปอยู่กับชาวต่างชาตินะครับเป็นจำนวนมากนะครับอ่าสวยเลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่สมเด็จนะครับอ่าสมเด็จหลังหลวงพ่อวรนะครับหลวงพ่อกวยเสกนะพี่นะ อ่าปีหนึ่งแปดนะครับหลวงพ่อวรนะครับองค์นี้เอาไปองค์ละห้าร้อยนะครับสภาพกรุนะครับสวยเดิมเลยนะครับเขาเรียกว่าสมเด็จฐานสิงห์นะครับหลวงพ่อวรนะครับสวยเลยนะพี่นะมาครับมาที่วัดนะครับพระพุทธบาทสระบุรีครับอ่าองค์นี้เป็นของวัดพระพุทธบาทสระบุรีครับอ่าองค์นี้ปีหนึ่งห้าครับปีหนึ่งห้าหลังยันมงกุฎแบบนี้นะครับพี่นะอ่าองค์นี้ก็หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเอาไปองค์ละห้าร้อยนะครับอ่าองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่นะครับเหรียญนางกวักนะครับโภคทรัพย์นะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นครับตอนนี้ผมก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่นะ อ่าทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบครับนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยด้านหลังก็จะเป็นหลังหนุมานนะครับตัวเดียวกันกับเหรียญมนพการนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่นะครับ เหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับองค์นี้เป็นเขื่อนพลเทพนะครับปีสามเจ็ดนะพี่นะ ที่ระลึกเขื่อนพลเทพนะครับ อ่าเขื่อนนะครับ อ่าวัดเขื่อนพลเทพนะครับรุ่นนี้ครับพี่นะสร้างศาลาการประเรียนนะครับกับชุดนี้ครับจับคู่แบ่งปันให้เลยครับองค์นี้ออกตรงโดยวัดหลวงปู่ท่านนะครับองค์นี้นี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปลุกเสกในปีสามแปดนะสามเจ็ดกับสามแปดคู่นี้เอาไปสองร้อยบาทพอครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับพี่นะ มีมาแบ่งปันทั้งหมดสองคู่นะครับ มีมาสองคู่นะพี่นะสวยเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญวัดพระปางนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อทองวัดพระปางนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองวัดพระปางครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับพี่นะสวยเลยนะครับหลวงพ่อทองวัดพระปางนะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะอ่าหลวงพ่อทองวัดพระปางปีหนึ่งเก้าหลวงพ่อกวยเสกนะครับพระดีอีกหนึ่งรุ่นที่ราคายังจับต้องได้นะครับทันหลวงพ่อกวยแล้วก็ทันเกจิหลายคณาจารย์เสกนะพี่นะสวยเลยนะครับ อ่ารายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นเจริญพรนะครับ วัดเดิมบางคงคารามนะครับ ปีหกเจ็ดนะพี่นะ ตอนนี้นะครับมียอดมาแบ่งปันไม่มากแล้วนะครับ โปรโมชั่นถึงสิ้นปีนะครับ ในราคานะครับในราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นครับรายการต่อมาเลยนะครับ มาที่นะครับรูปหล่อจันเพนนะครับ หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ปีหกสามพิธีจันเพนของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับพี่นะ เนื้อนวะโลหะมงคลเก้าปอกผิวกับดำนำเลิกที่วัดครับ รุ่นนี้สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ พิธีจันเพนด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็มีเกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะครับ พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายก็มาร่วมเสกนะครับอองค์นี้นะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับพี่นะ อ่าต่อมามาที่รูปถ่ายบูชากันบ้างนะครับส่งท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีรูปบูชาของหลวงพ่อกวยห้าคูณเจ็ดครับ อ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่าแบบกรอบนะครับ แบบตั้งได้แขวนได้พร้อมบูชานะครับ แบบนี้นะครับซีลเดิมจากวัดนะครับอ่าผมจะมีนะครับเป็นฉากเสกวัตถุมงคลนะครับอ่าฉากนั่งกระดานนะครับ แบบนี้นะครับห้าคูณเจ็ดครับพี่อ่าห้าคูณเจ็ดนะครับ แล้วก็ต่อมาครับฉาก หลังข้างฝานะครับ หลังข้างฝาแล้วก็จะมี ครึ่งองค์กับยันคู่แบบนี้นะครับ ปกติผมจะเปิดอยู่บานละสามร้อยห้าสิบครับ เอาไปบานละนะครับสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่นาสวยเลยนะครับรูปบูชาห้าคูณเจ็ดนะครับหลวงพ่อกวยครับขนาด บูชานะครับตั้งโต๊ะก็ได้แขวนผนังก็ดีนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเพียงเท่านี้นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ